โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยผมตอนนี้กลับอีกเกมไปคล้ายกันนะผมวันนี้พวกเราก็เปิด lucky block อีกเช่นเคยตอนนี้เรียกว่าเปิด lucky block Bed War กันได้ผมในโซนหิมะกันได้ผมเพราะจะรับเทศกาลหิมะนะผมหน้าหนาวตอนร้อนเด้อโอเคเราไปเปิด lucky block กันเลยดีกว่าผมนะปาบอยมา ไปหยิบของมา
หยิบแล้ว
ก็หยิบเอาเอาเฮ้ย game mode ศูนย์ดิเออ
ลืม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 
คนเราอะโอเควันนี้เรามาเปิด lucky block Bed War กันนะฮะที่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมาหน้าหนาวอย่างนี้เพราะว่าเราต้อนรับเดือนธันวาน่าจะร้อนชิบหายเลยใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าวันที่เจ็ดกับวันที่สิบหรือเปล่าวะเขาบอกจะหนาว ไอ้ซาดไม่ใช่ครับโคตรร้อนเหงื่อนี่โอ้โหหนาวจนเหงื่อตกเลย <laughs> โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีกูมีกูมีคำถามทำไมแมปมันโล่งขนาดนี้วะ
อะไร ก็มันโล่งนี่แหละมันทำให้แบบปกติไม่ได้เข้าใจป่ะ
ไม่ปกติคือแมปมันไม่ต้องไม่โล่งอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวกูทำให้ดู
พูดมากเปิดละโอเคกล่องแรก
นี่นี่แมปแมปมันต้องอย่าง
โฮเลิฟเรนเฮ้ย
แมปมันต้อง
ไอ้โอ้
มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้แมปมันต้องอย่างนี้มึงเข้าใจไหมเอ้ย
โอ้โห
มันต้องอย่างนี้
โอ้ my god
นี่มันถึงจะสวยเห็นไหมทุกคนบอกสวยใช่ไหมทุกคน
โอเคสวยมากสวยมากสวยมาก
เออสวยมากเลยสวยพี่สวย ไม่ได้แดกกูหรอก
ความเยี่ยมคนเรา <laughs> มากล่องต่อไปครับผมเมื่อกี้เปิดแล้วได้ ช่วยอะไรไอ้หมูมันบังคับไม่ได้เว้ยว้ายอ้าวโอ้โหแล้วดูมันมาตกข้างล่างตรงนี้ดิ โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทีทีดูทีดู
เอ้ยอะไรอ่ะไม่ได้ game mode หนึ่งเหรอ
ว้าว อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ game mode หนึ่งปะเนี่ยเออเรื่องมึง
ไม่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 
อ๋อถือขนนกโอ้ <laughs> กาก
ไอชิบ โอ้มันไม่มีมันคนไรประโยชน์เลยเว้ย
อยู่งี้ก็ด่าเอ้ยได้เหมือนกันป่ะอ้าวแม่งดีไม่ได้ทำไงอ่ะเอาพี่นี่ก็ตีเลยโหเป็นโรคเลยไอ้สัตว์ฮะ
ขวานขวาน อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ๋อคลิกขวามันจะสูงขึ้นเนี่ย
อุ้ย กูนี่ไงกูถึงไปเช่าใช้
เราเราเราก็ต้องรู้วิธีการใช้มาเหมือนกันนะ โอเคมาฮะแบบ <laughs> นั่นเรียกโง่นะ
ไม่ว่ามันจะสูงขนาดไหนมันก็ตกอยู่ดี
เอา โอ้โหมัน
เอากูจะ game mode หนึ่งทำไมวะ game mode ศูนย์ก่อน
อันนี้ เอาจะเกมหมดหนึ่งทำไมล่ะ
จะตีพี่ โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ โว้
อะไรเหรอ
ไอ้นี่ก็ตีตีตีเอาตีเอาทั้งพานมึงตีมึงตีกูทั้งพานเลยไหมไอ้สัตว์ฮะโอ้
โอ้โห ทำไมมึงขี้โกงจังวะ
โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้
โอ้ไม่
แต่นี้เขาเรียกโง่นะ โอ้ my gosh
ทำไมตี ที่โหดร้ายก็มึงจังเลยคะอ้วก โอ้ยมึงตีกู
จะเข้าใกล้กับพี่เหรอจะเข้าใกล้กับพี่เหรอไอ้น้องพอพอพอเดี๋ยวน้องบอกพี่แม่งเสียเวลาว่ะคนก็จะ
โอ้อะ
เอออย่างนี้ก็โง่หลายรอบไปเลย
ทำไมมึงไม่ตายวะบางที
ไปไกลๆ
เออแป๊บนึงนึง ขอลอง damage ก่อนขอลอง damage ก่อนขอลอง damage เอ้ยมึงมึงไม่ตายได้เหรอวะมึงมึงโกงอ่ะเอ้ยเก่า
ลดเลือดลดนะเลือดลดนะ แต่ไม่ได้ลดเยอะมากอ่ะเข้าใจปะ
ทำไมมึง มึงมึงรู้ไหมดาบ damage กูเท่าไหร่
เท่าไหร่
หนึ่งแสนไอ้มึงบ้าเปล่า บ้าเปล่า
<laughs> จริงดิหนึ่งแสนจริงดิ
เออ
โอ้ย <laughs> อันนี้เขาทำเองนะผมไม่เกี่ยว
ถีแม่งทำร้ายผมอะครับ
อะไรเนี่ยโอ้เราไม่ได้รักน้ำฝนเออน้ำฝนมาก็ดีไฟจะได้โอ้ เอ้ยยา เอามาเสกได้เหรอโอ้
ไปเลย ไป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 
โอ้ย นี่ฝนตกหรือมันหิมะตกวะเนี่ยยาโอ้
นี่สัตว์ นี่มันคือฝุ่นอ้า
ย
ปิ้ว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 อู้
เออบรรยากาศอย่างนี้มันก็สวยดีนะมันดูแบบเข้าหน้าหนาวดีอะทุกคนบ้าป่ะ
เข้าไปใช่ไหมไอ้เหี้ยในเกมอะหน้าหนาวแต่ว่าชีวิตจริงอะหน้าร้อน
ตอนนี้ร้อนมากเลยเนี่ย โอเคอุ้ยมันยิงผ่านมันยิงเยอะแล้วมันแหลกเว้ย มันแหลก พานี้ใส่ shader
เรื่องของมึง
มาที่แล้วไม่ได้ใส่เพราะว่าอยากลองดูนะครับ มันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดมันเริ่มจากกวนส้นตีนเลย เฮ้ยโอ้
มึงจะบอกทำไม
เตะกัน เฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
ได้ขนนกแล้วทุกคน
ขนนกที่แบบ
คนละขน
ติดโปะอย่างไอสัตว์
อ้าวอะไรเนี่ยเพชรปลอมเปล่าวะเนี่ยอ๋อเพชรจริงนะโอเค
คืออะไรวะ
ตอนนี้เหตุการณ์ก็ หุยตอนกลางคืนก็สวยอ่ะโอ้โห ถ้าไม่ใช่ shader ก็แบบภาพจะกากๆหน่อยเหมือนคนนางคน
บ้าไม่ได้ ไม่ได้กาก
โอ้ สามเซตศูนย์นะโอเค ตอนนี้รู้สึกเงียบมากเลยไม่มีใครมากวนส้นตรีเลยเนี่ย รู้สึกสบายใจมากเลยครับผม โอ้ ท็อตโอเวอร์แซน ทำอะไรได้วะ
ดีดี
อะไรเอ้ย
กูมีกูมีของกูมีของมาให้
โอ้
แล้วหนึ่งทีที
โอ้
ทีกูมีของมาให้
เอ้ยมันเป็นบล็อกก็ถือว่าจะเข้าตัวเรื่อยๆนะผมจำได้นะเอ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกู มามามากวนตีนอีกแล้ว
มือวันนี้ให้ของเออ
เอ้ยแล้วมันโถเข้าเต็มตัวกูเลยเนี่ย เอ้ยไม่กวนตีนสักวันจะเป็นไรไหมฮะ
ไม่ได้มันต้องกดตีเลยจะมาขนาดนี้
อย่ามึงไงโดนด่านะ
จะไม่กลัวผมไม่ไม่กลัว
โอ้โห กูเนี่ยจะด่ามึงทั้งคลิปเลยเดี๋ยวโอ้โหน้องก็ จะดูได้ไหมเนี่ย
วันนี้เอาของไปก่อน
เอาเลย แดนมึงนุ่นโอ้
เอามา
ยไปไกลๆแม่ง
โอเคพอกันพอกัน
อ้าย
โอเคพอกันพอกันพอกัน
ไปไกลๆโอ้กูยังเปิดไม่ถึงไหนเนี่ยมันหกนาทีแล้วบอยกูไม่อยากคิดมานาน
ทำไมวะอุ๊
โอ้ย
ที
อะไร โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ย มากูเปิดรัวๆแล้วแม่งเอ้ย
เออกูว่าเปิดรัวกูก็เปิดรัวๆแล้วจริงๆ
คลิปนี้ก็หยาบคายหน่อยนะเพราะว่ามันมีคนกวนส้นตีนนะ
เออก็ส้นเตะจังล่ะพี่บอยโคตรโหดแหละครับ
บาเลีย เฮ้ยอะไรอ่ะอ้า
อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ได้เหมือนมึงอ่ะ
แต่วะไหน
ไอไอไอเครื่องรางทรายเต็มตัว
เฮ้ย
อันนี้มัน
มาตี
เยอะอะไรเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วมันใช้อะไรได้วะ งงว่ะ
มันก็ มันกูก็กูก็มีเหมือนกัน
ชิดึบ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  โอ้โหคลิปนี้แม่งหยาบคายมากน้องๆจะดูกันได้เปล่าวะ
เออดูได้เปล่าวะ
กลัวแบบกลัวแบบพ่อแม่น้องๆแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ย
ดูได้เปล่า ดูได้เปล่าวะ
นะ เฮ้ย
อืม
เอาลืมเปิด monster เนี่ยพอดีว่าผมปิด slime ไง มึงตีมา
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ
ตีมา ตีมา ตีมา
อะไรเมือง กูได้คลิปแล้วมึงอย่า
ว่าแล้วมันต้องอัดคลิปนะทุกคนผมว่าแล้วไม่ก็อัดคลิปจริงๆไม่น่าเลยกู แล้วประเด็นคือกูอัดคลิปแก๊สอย่างเงี้ย แกล้ง
โอเคผมไป
กูว่าแล้วไม่ต้องอัดคลิปแกล้ง
ไปเจอคลิปหน้าใครอยากให้แก้
บอยบอย ให้นี้ให้นี้นี่บอยให้นี้ให้นี้
คอมเมนต์ได้นะ ไม่รู้ไอ้กูในกูได้เต็มแล้วกูเมื่อกี้คนอื่นแก้มึงไงโอเคผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปดู Lucky Block ช่องชีด้วยบ๊ายบาย
แม่งโคตรกวนเตียทุกคนดูเลยคือเราอัดคลิปอยู่แล้วมันอัดคลิปแกล้งเหมือนแม่งว่างอ่ะตั้งแต่ตอนนี้เป็นระเบิดบ้านหิมะผมแล้วก่อนเปิดตัว
เออ
แต่ผมไม่มีอารมณ์ไง <laughs> ผมรู้ว่ามันแกล้งผม
แต่ว่ามึงรู้ว่า
ใครมันจะไปคิดวะ
ตอนตอนมึง cast อะมึงก็กินให้กูเต็มที่เลยกูก็ได้คลิปแล้ว
แม่งไอ้ โอเค
สบายสบา
เรากลับมาในเรื่องเรากันต่อเลยครับ
ย ที่มาเราเรามาจริงจังดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเขาจะแบบด่าพ่อกูเอา
กูด่าไม่ต้องไม่ต้องหรอกกูด่าแทนน้องๆให้ละ
มึงมึงด่ามันไม่เท่ากับเด็กด่าไป น้องๆเขามีคุณค่าต่อใจกู
มันขุดไกลมากเว้ย <laughs> ถูกฟักกิ้งราเกนโบฟันโลต้า
ถือดื้อดื้อถือดื้อดื้อ
เปิดเถอะนะเปิดเถอะเปิดเถอะนะ
ถือดื้อ เนี่ยมึงมึงเกาะโกงอ่ะ report คน report
ก่อไม่โกงก็เลือดก็ลดอยู่นะแต่มันไม่ได้ลดเยอะมากเข้าใจปะ คือแกไม่เข้าใจเราอะ
ขนนกอีกอ่ะกูมีเต็มเลย โอ้ขนนกอีกอ่ะโอ
ในวันนี้ตกตายไหมทุกคนมาดูนะตกตายเปล่า
้
ง้อไม่ตาย
กูได้ก่อนมึงแล้ว
ไหน
มึงกล้ากูไม่ได้หรอก
โอ้ยแย่แล้ว
นี่มัน บาสกะ
อ่ะยังไม่หยุดยังไม่หยุด
มันคืออะไรวะ
ยังไม่หยุด โอ้ยไปไกลๆตีนไป
ไม่พี่ตีขา
มึงยังไม่ได้ที่ตีไก่อย่างนี้เหรอ
อะไรยังไม่ได้
ยังไม่ได้หรออ้าว ตกใจหมดเลยนะครับเนี่ย คือของแม่งเต็มตัวมากอะเว้ย
ทีกูมาจะบอก
ฮะ
บ้านฟูฝนตกแล้ว
หมายความว่าไง
เน็ตจากกาก โอ้ไม่ว่าโมชินเดล
แต่แต่จริงๆบ้านผมก็ฝนตกแล้วนะมันไม่ได้มันตกไม่ถึงสิบนาทีมันก็หยุดอะ เฮ้ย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 
อะไรวะอะไรวะอะไรวะมันคืออะไรวะ
ดูดิ ดูดิหลังหลังหลัง ว้า แล้วลงไง ลงไง ลงไม่ได้ ลงไม่ได้
คนเก่ง ทีมลงมา
โอเคงั้นเราเปิด lucky block กันข้างบนนี้ดีกว่านะครับ เอ้ยได้ชุดแกร่มาว่ะ ที เอ็น ที
เอาจริงเราจะเปิดยังไงเราก็ได้ยังกูก็ได้เหมือนกันนะชุดแก
เหรอ มันมัน
แต่ว่าเรา
มันเป็นชุดโง่ๆเลยเลยเนาะ
แต่ว่าเราจะเปิดกันยังไงมันก็เหมือนเดิมเลยทีเพราะว่าเรามีเกาะอันทรงพลังซึ่งตีกันไม่ตายแล้ว
ว้าย ใครจะไปคิดหรอว่ามึงจะได้แม่ง แต่ไม่เป็นไรครับเราจะตั้งกฎใหม่ห้ามใส่เกราะตอนสู้แน่นอนแต่นี่เราใส่ไว้ตอนเปิดเฉยๆนะครับ
ใครมัน ทำไมวะมึงจะใส่ทำไมวะ
มันคงไม่มีใครเอาไปสู้ตอนตอนสู้หรอกแต่จริงๆอ่ะถ้ามันมีคนหนึงได้เกราะเนี่ย ก็ใส่ได้ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าชนะไปแต่นี่ไม่ได้สองคนเนี่ยก็สู้กันไม่ชนะ นะเพราะมันเป็นเกราะอมตะ
มันแป๊กออก
ใช่ นี่ก็ <laughs> ได้ฝนบ่อยจังเลยเนี่ยปิดจนมือพันแล้วเนี่ย
ทำไมผมไม่เห็นฝนตกอะคุณแม่งมั่วว่ะจริง
รู้สึกชิลมากเลยเปิดโน่นชิลแบบไม่มีคนมากวนส้นตีนแถวเนี้ยนะ เฮ้ยรู้สึกสบายใจครับผม
พูดแน่ใจเปล่า แน่ใจเปล่า
เอ้ยสบายใจสบายใจ โอ้ได้หมูมาครับผม เฮ้ยอะไรอะลงไปเก็บไม่ได้ถอดรองเท้าก่อน เอ้ย อะไรอะมันคืออะไรอะ
มันก็คือโป้ง
เปรตธรรมดาเฉยมันทำอะไรไม่ได้เลย
ก็คือคนธรรมดาที่ตีลังกาเข้าเสาไฟ
เอ้ย เห็นว่ามันไม่ตายที่ดาว damage แสนหนึ่งเลยเว้ย
ก็ดาบเดียวกับกูนั่นแหละ
ฝนตกอีกแล้วเหรอวันนี้เลิกตกอีกแล้ว
อันนี้มันน่าคุ้นๆสินะ
แหนะมืดอีกแล้วเดี๋ยวตกเดี๋ยวมืดเดี๋ยวตกเดี๋ยวมืดจะเอายังไงครับเนี่ย คนสร้างลักกี้บล็อกบอกกูผิดอะไร
เออกูปิดอะไร
อันนี้มันคืออะไรอะเตียง
ปิดอะไร
ตีไก่ไม่ได้ด้วย เอ้ยทำไมมันติด Wither Infinity ปะ
ก็มึงมีเพราะมึงมี
อ๋อ
Infinity Infinity Stone
ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ lucky block เราหมดแล้วนะครับ บอยเหลือ lucky block เท่าไหร่
ร้อยกับบล็อก
เอาดีๆกวนตีนอีกละ
ก็กูเปิดได้ lucky block แล้วก็บล็อกกูผิดอะไรมา
เอาดีๆเหลืออะไร
ร้อยบล็อก
เอาดีๆ เอาดีๆเร็วๆเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบบล็อก
โอเค ตอนนี้พี่บอยก็เหลือยี่สิบกล่องนะครับ เราเดี๋ยวเราก็เอาเจอตอนที่พี่บอยเสร็จนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ มา เราสู้ เรายังไม่สู้ไม่เสร็จ เราจัดของเสร็จแล้ว เราจะสู้แบบเร็วๆพร้อมเลยอะไร มามามา
เอาเลยเหรอ
พร้อมแล้วใช่แล้ว
เจน ดิใจเย็นดิใจเย็น
ถอดชุดเกราะไอ้นั่นเลยนะที่มัน นั่นน่ะ มึงยังใส่อยู่เลยนะ ถอดออกมา
ได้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 ถอดแล้วถอดแล้ว
โอเค
<coughs>
อ่ะตอนนี้
เอาถอดแล้วกูจะใส่อะไรถ้ากูถอดอ่ะ
ก็เอาก็หาเสื้อใส่เองดิ
ได้ได้ มึงอย่านะ <laughs> อย่านะที
โคไปวะโมชิงเตเลยหรือ
ไม่ นานี้ <laughs> ว้ายเฮ้ยมึงขี้โกงอ่ะเฮ้ยมึง game mode อ่ะ
โคไปวะ โมชิง เตโมเลยหรือ
กลับไปตั้งฐานมึงเลยมึงกลับไปตั้งฐานมึงเลยมึง
โมชิงเตได้หรือ
easy <laughs>
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่ทีและพี่พลอยด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ครับ บ๊ายบาย